บบการกระจายความเย็นนะคะเพื่อนๆเป็น multi air flow เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีรูทั่วไปหมดเลยแช่อะไรก็เย็นแช่อะไรก็แข็งจะรีบแข็งไปไหนก่อนเราไม่ได้อยากให้เขาแข็งไวก็มีนะทุกคนนะคะคือนั่นแหละก็คือถ้าแช่เครื่องดื่มแข็งไวมากนะคะแล้วก็อะไรอีกลืมอ๋อเปิดตู้เย็นนานเกิน3นาทีร้องเตือนมีเสียงแจ้งเตือนร้องติ๊ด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 ฟังก์ชันที่แอปพูดมาทั้งหมดนี้คือฟังก์ชันในตู้เย็นหลังใหญ่เลยนะเพื่อนต้องจ่ายเป็นหมื่นนะคะ 14,000 ถึง 24,000 โอ้โหไม่ใช่อ่ะ 14,000 ถึงประมาณ 50,000 จริงนี่คือฟังก์ชันของตู้เย็นใหญ่นะคะแต่วันนี้ Worldtech จัดให้เพื่อนๆ 6,000 ก็เอาฟังก์ชันนี้ไปเลยนะคะเป็นตัวหลักเป็นตัวขายดีนะคะรุ่นตะกร้า2กับ1นะคะ ตะกร้า5มีค่ะลูกค้าค่ะตะกร้า5จัดเป็นตู้เย็นรุ่นเล็กนะคะ มีแค่2ตะกร้าเท่านั้นนะคะที่จะเป็น Automatic Defrost นะคะก็คือ 7.1 คิวนะคะแล้วก็2ตะกร้า2คือ9คิวค่ะลูกค้าค่ะมีแค่2ตะกร้าบนสุดเท่านั้นนะคะลองตัดสินใจดูนะคะลูกค้าถ้าสมมุติว่าจะซื้อ 4,000 เพิ่มตังค์อีกนิดเดียวนะคะแล้วใช้กันไป10ปี20ปีไม่ต้องกังวลเลยตัวนี้ไม่มีน้ำแข็งเพื่อนๆจะเสียบปลั๊กนานกี่เดือนก็ได้นะสมมุติว่าเรารักษาตู้เย็นอย่างดีมันไม่สกปรกเนาะเสียบไปตลอดเลยค่ะ6เดือนทำความสะอาดทีหนึ่งสมมตินะอันนี้สมมติให้นะคะแต่หลายๆท่านก็จะทำความสะอาดประมาณ 2-3 เดือนทำความสะอาดทีหนึ่งเนาะเวลาทำความสะอาดก็แค่ถอดปลั๊กออกมาเพื่อนๆไม่ต้องรอละลายเลยนะเพราะมันไม่มีน้ำแข็งเกาะเลยตัวเองมันไม่มีจริงๆค่ะพอถอดปลั๊กปุ๊บเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทั่วไปใครแช่เนื้อหมูเนื้อไก่อาจจะมีรอยเปื้อนเนาะของคราบหมูคราบไก่คราบนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เช็ดได้เลยไม่ต้องรอละลายเพราะมันไม่มีน้ำแข็งให้ละลายทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะทุกคนอันนี้คือความสะดวกสบายคือความง่ายดายของการใช้ตู้เย็นแบบ automatic Defrost นะคะก็คือมันไม่ต้องละลายน้ำแข็งอีกต่อไปเพื่อนๆนะคะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะใครที่อยากได้นะคะกำลังอยากได้แต่ว่าราคาเบาๆได้ไหมพี่นะคะคือขอเป็น automatic Defrost แบบไม่ต้องคือ no frost ค่ะเพื่อนๆไม่ต้องละลายน้ำแข็งราคาเบาๆที่สุดแล้วค่ะ Worldtech จัดให้ในราคาครึ่งหมื่นนะคะจริงถ้าเพื่อนๆไปกด LG นะจะเห็นเลยว่า LG ต้องเริ่มกันที่ประมาณ 8-9,000 นะคะ ถ้าแช่เนื้อเยอะๆปรับแรงโอ้โหถ้าแช่เนื้อเยอะๆมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวแอปพามาดูนะถ้าแช่เนื้อเยอะๆนะมันจะมีโหมดของ Fast Cool ตัวนี้เลยค่ะให้มาตรงนี้เลยนะสมมุติว่าลูกค้าเอาเนื้อเข้ามาแช่ สมมุติทำเนื้อเป็นแบบเยอะๆเลยนะคะตั้ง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 เรียงเป็น portion เยอะๆเยอะๆแล้วอยากจะให้เขาแข็งอย่างรวดเร็วเพื่อลดการเกิดจุลินทรีย์และแบคทีเรียนะให้ลูกค้ามาที่ตรงนี้นะคะคำว่า fast cool ตัวนี้คือโหมดของการ freeze เนื้อสัตว์จำนวนมากๆเพื่อให้เนื้อสัตว์จำนวนนั้นแข็งตัวอย่างรวดเร็วตัวนี้เป็นโหมดของตู้เย็นราคาแพงๆนะคะ พอกดมาปุ๊บนะคะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเสียงคอมเพรสเซอร์ค่ะนิดหนึ่งให้รู้เลยว่าเขากำลังปรับลดอุณหภูมิด้านบนให้ติดลบอย่างรวดเร็วเพื่อนๆนะคะ มันเป็นโหมดของการ fast cool นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เนื้อสัตว์จะแข็งไวกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะโหมด fast cool นะคะ จะปรับมาเป็นโหมดเดิม สมมุติว่าเมื่อกี้ลูกค้าแอ้แอ้แนะนำให้ลูก